สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก้อยก็จะมารีวิวการกินวิตามินของก้อยนะคะ <laughs> ก็คือจะบอกก่อนว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนิดนึง เนี่ยค่ะก้อยกินอยู่สี่ตัว เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆให้ฟัง แล้วก็ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าคืออาหารเสริมทุกตัวที่ก้อยกินเนี่ย ทุกตัวล้วนแล้วแต่เป็นฟู้ดแมทริกซ์หมดเลย เพราะอะไรทำไมก้อยถึงเลือกเอ่อที่จะทานอาหารเสริมที่เป็นฟู้ดแมทริกซ์ เมื่อก่อนนะคะก้อยก็เคยทานอาหารเสริมทั่วๆไปอะค่ะ ทุกยี่ห้ออื่นๆทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด แต่ว่าพอก้อยมาเจอพวกอาหารเสริมยี่ห้อพวกนี้ค่ะของอารากอนนะคะ เอ่อพวกฟู้ดแมทริกซ์พวกนี้ค่ะ คือก็หยุดทานอาหารเสริมตัวอื่นหมดเลยอะ ก็คือตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็คือไม่กล้าให้ใครที่บ้านกินด้วย ก็กะว่าจะเอาไปทิ้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนก็คือว่า พวกอาหารเสริมทั่วไปตามท้องตลาดมันจะเป็นสารอาหารเชิงเดี่ยวอะค่ะ ซึ่งซึ่งฟู้ดแมทริกซ์พวกนี้มันจะเป็นสารอาหารเชิงซ้อน ซึ่งการดูดซึม การดูดซึมของสารอาหารเชิงซ้อนมันจะดูดซึมได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้จริงสูงสุดถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถคงสภาพอยู่ในร่างกายได้นานถึง สามสิบหก ชั่วโมง แล้วก็คือนำไปใช้ประโยชน์ได้ถูกจุดนะคะ แล้วก็ไม่ตกค้าง ซึ่งแตกต่างกันจากอาหารเสริมทั่วไปที่เป็นสารอาหารเชิงเดี่ยวอะค่ะ ซึ่งเวลากินเข้าไปเนี่ยมันดูดซึมได้แค่ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วก็ อยู่ในสภาพอยู่ในร่างกายได้แค่สูงสุดถึงแค่สี่ชั่วโมง แล้วก็คือมันตกค้างอะค่ะ ก็คือมันมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือตัวนี้คือก็ได้มาเจอตัวนี้คือคือมีเพื่อนแนะนำให้ทานอย่างเงี้ย แล้วพอทานแล้วแบบรู้สึกว่า มี <laughs> ออร่าอะไรอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าโอ๊ยเธอมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูนิดนึงว่าคือก้อยกินอะไรบ้างนะคะ ก็คือตัวแรกโคโลเพล็ก ตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้โคโลเพล็ก นะคะ อ่า อันนี้คือโฆษณาเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่โฆษณา ก็คือตัวนี้มันเป็น สมุนไพรผงอะค่ะ ชนิดแคปซูลตัวนี้มันจะเป็นตัวดีท็อกลำไส้ ที่ก้อยทานตอนนี้ก่อนเพราะว่าคือในลำไส้เราอะค่ะ มันจะมีการตกคะ มันจะมีการอะไรอะเขาเรียกมันจะมี คนอื่นเขาคงน่าจะเคยดีท็อกลำไส้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือก้อยไม่เคยเลย ไม่เคยเลยก็เลยเลือกทานตัวนี้ ซึ่งถ้าเราดีท็อกลำไส้แล้วเนี่ย เวลาเราจะทานอาหารเสริมยี่ห้อเอ่อตัวอื่นๆ ตัวอื่นๆต่อไปอะค่ะ ก็คือมันจะดูดซึมได้ดีกว่า ก็คืออาจจะดูดซึมดูดซึมได้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ดีท็อกดีท็อกลำไส้ก็อาจจะดูดซึมได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราดีท็อกเนี่ยอาจจะดูดดูดดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตัวนี้นะคะ ที่ก้อยทาน หนึ่งเม็ด ต้องทำแบบพี่โดมได้ไหมต้องทำเสียงเข้ม <laughs> นี่นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปที่ก้อยเลือกทานก็จะคือเป็นแคลซิโทน ตัวนี้เป็นแคลเซียมอะค่ะ แคลเซียมตัวนี้มันเป็นมันเป็นแคลเซียมที่ได้จากพืชอะค่ะ มันไม่ใช่แคลเซียมที่ว่าได้จาก หินปูนชอกเหมือนทั่วไปตามท้องตลาดเลย เพราะว่าตัวนี้มันได้มาจากพืช คือเขาใช้พืชพืชตระกูลหัวค่ะปลูกลงไปแล้วก็ดูดซึมดูดพวกแคลเซียมจากหินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจวันก่อนฟังเขาอธิบาย แต่ก็จำจำไม่ค่อยได้แต่คือจำได้เท่านี้นะ <laughs> ค่ะ ก็คือดีมากเลยก็ทานที่ว่าก็ทานเลือกทานแคลซิโทนพวกแคลเซียมพวกนี้ก็เพราะว่าคือก้อยเพิ่งคลอดน้อง แล้วมีปัญหาเรื่องเล็บกับฟัน ก็คือจะฟันโยกนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็คือเล็บเนี่ยค่ะ เล็บมันจะฉีกง่าย ปกติคือมันจะเป็นแบบ เป็นแบบชั้นๆนะคะแล้วฉีกง่าย หลังจากที่ทานตัวนี้มาได้สักพักอะค่ะ ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละ เนี่ยค่ะ เล็บมันดีขึ้นอะ เห็นไหม เห็นเล็บไหม แล้วก็แบบมันชมพูชมพูด้วยอะ สวยอะเขาชอบ เขาอยากจะไว้เล็บยาวมากเลย แต่ว่าพอดีตัวเล็กมันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวจะไปข่วนน้อง ตัวเล็กร้อง หรือเปล่า หลับค่ะหลับหลับหลับนะคะ หนึ่งเม็ด แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ ซีเพล็ก ค่ะ วันก่อนเหมือนได้มารีวิววิธีการขับสารพิษของมันนะ รอเสียงหน่อยเดี๋ยวน้องตื่น <laughs> ตัวนี้ค่ะวิตามินซี อันนี้เป็น ซีเพล็ก นะคะ ตัวนี้คือก็อย่างทั่วไปค่ะ คือรู้กันอยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยก็คือช่วยเรื่องผิวขาวด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องการเสริมสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ลดการลดการเป็นหวัดด้วยนะคะ ก็คือเหมือนถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงถ้ากินวิตามินซีตัวนี้มันจะไม่ค่อยเป็นหวัดอะค่ะ ก็ไม่เป็นหวัดเลยอะ ปกติเมื่อก่อนก็ไม่ไม่ได้เป็นคนแข็งแรงชอบ คือจะเป็นเหมือนกับว่าเวลาอากาศเปลี่ยนอะชอบคันจมูกคันตาค่ะ ไม่รู้ว่าภูมิแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเออกินพวกนี้ไปนี่คือไม่ไม่เป็นไม่เป็นอะไรเลยนะคะตัวเนี้ยหนึ่งเม็ด นะคะสามเม็ดก็กินยาทั้งหมดนี้พร้อมกันไม่ได้ก็อ้วก <laughs> กินทีละสองเม็ดนี่ก่อน ลืมปวดฝา แล้วก็ตัวนี้อีกเม็ดหนึ่ง แคลเซียม ค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยตัวนี้ว่า เหมือนที่พี่โดมทานเลย ทานแล้วบลิงบลิงอย่างนี้นะคะ <laughs> ตัวนี้ค่ะ ก็กินสองฝา ฝาสองฝาแล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวดูดูเขย่า ต้องเขย่า นะคะ นิดนิดนึง ตัวเล็กเหมือนจะตื่น หนึ่งฝาแล้วกัน ตัวนี้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก confirm นะคะ ไม่มีใครต่อต้าน ไม่มียาตัวไหน ต่อต้าน อิสระ สูงเท่าตัวนี้แล้ว ที่เขาเรียก antioxidant นะคะ ทำให้ไม่แก่นะคะ ทำให้สวยใส แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็หนุ่มปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผู้หญิงก็สวยใสนะคะ โอเค แค่นี้ละค่ะ มารีวิวให้ฟังนะคะ ขอบคุณบริษัท อารากอนเวิลด์มากเลย นะคะ ที่ทำที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ดีๆพวกนี้ พวกซึ่งนำเข้าจากอเมริกานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆพวกนี้มาให้คนไทยได้รับประทานกันนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดในนี้สอบถามได้ทางใต้ Socialcam ได้เลยนะคะ ก็คือราคาไม่แพง คุณภาพกับราคาเหมาะสมกัน บายค่ะ